เพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภูมิใจใช่ไหมคะความภูมิก็จะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่น ก็จะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่น นะคะได้พบความสุขนั่นเองค่ะเมื่อกี้เราแบ่งปันไปแล้ว2ข้อเนาะก็เหลืออีก3ข้อนะคะก็คือ1เมื่อกี้เราให้ความสุขสนุกไปแล้วนะคะเพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภูมิใจใช่ไหมคะความภูมินะความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุขหลายๆด้านที่เราสามารถที่จะหามาให้ตนเองหรือเราสบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัยต้องการที่จะได้ตรงนั้นนะความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุขหลายๆด้านที่เราสามารถที่จะหามาให้ตนเองหรือเราสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภัตตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้การเรียนรู้ไม่ได้มีขีดจำกัดนะคะหรือคือการที่เราจะมารับสมองอยู่บ่อยๆนะคะคือเราอยากมีเพื่อนใช่ไหมคะเราก็ไปหาเพื่อนเรารู้จักควรจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะเราจะเป็น creator ได้นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะพูดถึงคนอื่นทั่วๆไปรู้ว่าความสง่างามมันจะเป็นเช่นไรนั่นเองนะคะก็คือแล้วก็เป็นความสุขสว่างค่ะความสุขสว่างที่นี้คืออะไรคะก็คือเราได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะหรือเราอยากอยู่คนเดียวสงบใช่ค่ะสำหรับผู้สูงวัยเนาะในความสุขค่ะจะหาความสุขใส่ตัวเองก็คือความสุขสว่างนั่นเองก็คือการเรียนรู้เราไม่มีการเรียนเราไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะมันก็เป็นการที่เราได้ใช้สมองนั่นเองนะคะการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัด ค่ะด้วยรักและห่วงค่ะแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็นผู้สูงวัยอย่างไรใหญ่ดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาค่ะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เรามา บอกเล่าเรื่องเคล็ดลับกันต่อนะคะเพื่อนๆเคล็ดลับที่เราจะทำให้ผู้สูงวัยค่ะแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะในการที่เราจะเป็นผู้สูงวัยอย่างไรความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะคือเราจะทำยังไงนะคะให้ทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือใหญ่ดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาค่ะมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะก็จะเป็นสื่อต่างๆที่เราจะได้รับความรู้มานะคะความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียวเราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะเช่น ได้เราสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้นะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้ตั้งเยอะแยะมากมาย ค่ะ การที่สามารถที่จะแบ่งปันให้หลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภัตตามาแบ่งปันนะคะ ก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้ค่ะแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะ แล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะ ในการที่เราจะเป็นผู้สูงวัยอย่างไรนะคะ ได้พบความสุขนั่นเองค่ะ เมื่อกี้เราแบ่งปันไปแล้ว2ข้อเนาะก็เหลืออีก3ข้อนะคะ ก็คือ 1 เมื่อกี้เราให้ความสุขสนุกไปแล้วนะ ความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ คือเราจะทำยังไงนะคะให้ทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ หรือเราอยากอยู่คนเดียวสงบใหญ่ดูแลผู้สูงวัยบ้านสุภัตตาค่ะ มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะงามนะคะค่ะความเราต้องมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้สูงวัยที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะให้มีความสง่างามนะคะค่ะ ความสง่างามก็คือการที่เราได้บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะ หรือเราได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆ สิ่งไหนที่เราไม่เคยรู้ เราก็ต้องหาให้รู้นะคะ อย่างเราเป็น creator เห็นไหมคะ เราก็หาความรู้มาใส่ตัวเองค่ะว่าทำอย่างไรเนาะสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภัตตามาแบ่งปันนะคะ ก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้ใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าอุ๊ยเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็คล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความสง่าแล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะ แล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะ ในการที่เราจะเป็นผู้สูงวัยอย่างไรเราไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะ มันก็เป็นการที่เราได้ใช้สมองนั่นเองนะคะ การเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัด ค่ะด้วยรักและให้มีความสง่างามนะคะค่ะ ความสง่างามก็คือการที่เราได้บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะ หรือเราได้ทำอะไรเพื่อนๆเพื่อนๆนี่ก็คือความสุขสว่าง ความสุขสว่างก็คือแสงสว่างในการที่เราไม่มีข้อจำกัดในการเรียนรู้นั่นเองนะคะค่ะ ความสุขสงบ การเรียนรู้ไม่ได้มีขีดจำกัดนะคะหรือคือการที่เราจะมาลับสมองอยู่บ่อยๆนะคะ คือเราอยากมีเพื่อนใช่ไหมคะเราก็ไปหาเพื่อนค่ะ แล้วก็ให้ความสุขสบายไปแล้วนะคะค่ะ แล้วเราก็มาแบ่งปันนะคะ ในการที่เราจะเป็นผู้สูงวัยอย่างไรก็จะเป็นสื่อต่างๆ ที่เราจะได้รับความรู้มานะคะ ความรู้นี้เราไม่ได้เก็บไว้คนเดียว เราเอาไปแบ่งปันคนอื่นนะคะ เช่น รู้ไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าจะเรียนรู้ใน หลายๆด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นด้าน สื่อต่างๆนะคะไม่สบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัยต้องการที่จะได้ตรงความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะคือเราจะทำยังไงนะคะให้ทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือนะคะได้พบความสุขนั่นเองค่ะเมื่อกี้เราแบ่งปันไปแล้ว2ข้อเนาะก็เหลืออีก3ข้อนะคะก็คือ1เมื่อกี้เราให้ความสุขสนุกไปแล้วนะให้มีความสง่างามนะคะค่ะความสง่างามก็คือการที่เราได้บอกรักตัวเองในทุกๆวันนะคะหรือเราได้ทำอะไรเราจะเป็น creator ได้นะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะพูดถึงคนอื่นทั่วๆไปใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าวิเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็คล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภัตตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้ใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าวิเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็คล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภัตตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้เพื่อนๆสามารถที่จะแบ่งปันให้หลายๆท่านได้รู้ไปกับเราก็เหมือนที่สุภัตตามาแบ่งปันนะคะก็คือความสุขอย่างไหนที่เราสามารถทำเองได้ใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าวิเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็คล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความ นะความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความสุขหลายๆด้านที่เราสามารถที่จะหามาให้ตนเองหรือเราไม่อยู่นิ่งเฉยนะคะมันก็เป็นการที่เราได้ใช้สมองนั่นเองนะคะการเรียนรู้ไม่มีขีดจำกัด ค่ะด้วยรักและความสุขสงบนี่คืออะไรคะก็คือความสุขทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะคือเราจะทำยังไงนะคะให้ทำให้จิตใจเรามีความสุขสงบก็คือใจของเรานี่เราก็จะคิดว่าวิเราสง่างามเหลือเกินไปไหนมาไหนเราก็คล่องแคล่วว่องไวเพื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองก็คือความสงบเรารู้จักควรจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะเรารู้จักควรจะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะค่ะสำหรับผู้สูงวัยเนาะในความสุขค่ะจะหาความสุขใส่ตัวเองก็คือความสุขสว่างนั่นเองก็คือการเรียนรู้เราไม่มีการเรียนได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะหรือเราอยากอยู่คนเดียวสงบ เพื่อนๆเพื่อคนอื่นเราก็จะมีความภูมิใจใช่ไหมคะความภูมิสบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัยต้องการที่จะได้ตรงนี้ก็คือความสุขสว่างความสุขสว่างก็คือแสงสว่างในการที่เราไม่มีข้อจำกัดในการเรียนรู้นั่นเองนะคะค่ะความสุขสงบสบายเราก็มาท่องหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมคะความรู้มันมีมากมายที่ผู้สูงวัยต้องการที่จะได้ตรงให้